สวัสดีครับพบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกสาม นะครับ สำหรับมองตลาดวันนี้นะครับ ก็มองว่าเป็นการแกว่งตัวทางลงนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ก็ดัชนีนะครับ ก็ยังไม่ผ่านแนวต้านแถวหนึ่งสามแปดสี่จุดนะครับ ในขณะที่ เอ็ม เอ ซี ดี ก็อ่อนตัวในแดนขาลงนะครับ แล้วก็มอเตอร์ไซค์สโตคาสติกก็ส่งสัญญาณขายนะครับ จึงคาดว่าดัชนีปรับตัวลงมาในวันนี้นะครับ กลยุทธ์ก็ยัง แนะนำซื้อเก็งกำไรทางขึ้นระยะสั้นนะครับ เมื่อดัชนีเปิดเหนือแนวต้าน สามแปดสี่ จุดขึ้นมานะครับ โดยให้แนวต้านถัดไปแถว หนึ่งพันสี่ร้อย จุด ส่วนแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด จุดครับ และ หนึ่งสามห้าสี่ จุดครับ หุ้นสามตัวนี้ที่แนะนำตัวแรกเป็นตัวของปตท อี พี นะครับ ปตท อี พี ก็ยังแนะนำซื้อเข้ามานะครับ หลังจากเมื่อวานนี้นะครับก็ซื้อขึ้นกันไรนะครับในราคาปัจจุบันนะครับหลังจากราคายังยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สิบ นะครับและบริษัทโซนส่งสัญญาณซื้อนะครับดูขายกำไรแถว หนึ่งร้อยจุดห้าศูนย์ บาท และ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาทครับราคาทุนระยะสั้นแถวเก้าสิบสี่ บาทครับสำหรับปตท อี พี นะครับ ตัวที่สองนะครับเป็นตัว เอสโซ ครับ เอสโซ ก็แนะนำซื้อเก็งกำไรในราคาปัจจุบันเช่นกันนะครับจากราคายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สิบ และ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือเส้นซิกนอลในขาขึ้นนะครับโดยขายทำกำไรแถว เจ็ดจุดแปดศูนย์ บาท และ แปดจุดหนึ่งห้า ครับ ใช้จุดถอยตัดขาดทุนระยะสั้นแถว เจ็ดจุดสองศูนย์ ครับสำหรับ เอสโซ นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัว เจ เอ็ม ที ครับ เจ เอ็ม ที ทางเทคนิคก็ยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สิบ นะครับนั่นนั่นอ่ายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สิบ นะครับก่อนที่จะทดสอบแนวต้านนะครับและ Modify Stochastic ก็ส่งสัญญาณซื้อนะครับจึงคาดว่าอาจจะจึงคาดว่าจะทะลุแนวต้านนี้ขึ้นไปได้นะครับโดยให้แนะนำซื้อเก็งกำไรในราคาปัจจุบันนะครับขายที่แถว ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ บาท และ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ บาทครับแต่ขาดทุนระยะสั้นแถว ยี่สิบจุดหนึ่งศูนย์ บาทครับ ยี่สิบจุดหนึ่งศูนย์ บาทครับ โทษทีนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนนะครับขอบคุณที่รับฟังครับสวัสดีครับ